สวัสดีค่ะคลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงที่จังหวะดาวเกตย้ายราศีดาวเกตจะย้ายราศีวันที่ 9 พฤศจิกายนมาสถิตภพพันธุกินระยะเวลา 58 วันไปจนถึงวันที่ 5 มกราคมดาวเกตเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาววิญญาณธาตุดาวการแปรปรวนดาวการเปลี่ยนแปลงดาวเซอร์ไพรส์ดาวปุบปับฉับพลันได้หมดทั้งนั้นดาวเกตสถิตภพพันธุเนี่ยไปเล็งเรื่องของงานนะคะช่วงนี้นะคะดาวเกตก็ต้องมากระตุ้นไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานเรื่องของบ้านเรื่องของแหล่งทำกินเรื่องของเครือญาติเรื่องของการเงินต่างๆนานานะคะของชาวราศีมังกรราศีมังกรเรื่องดีมีเรื่องที่ควรระวังก็ต้องมีเช่นกันชาวมังกรเนี่ยถ้าเป็นในเรื่องของงานคุณโดดเด่นมากๆอยู่แล้วเพราะดาวเกตช่วงนี้ที่ย้ายมาเล็งงานคุณและดาวเจ้าเรือนการงานของคุณเนี่ยมีดาวอาทิตย์ดาวพุธร่วมนะคะช่วงนี้จังหวะดีๆเกิดขึ้นโอกาสดีๆเกิดขึ้นความสำเร็จในงานเกิดขึ้นใครอยากจะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงปรับโยกปรับย้ายก็จะมีข่าวดีด้วยรวมไปถึงบางท่านอาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของแหล่งทำกินด้วยเช่นกันบางท่านต้องมีเกณฑ์การไกลบ้านนะคะในช่วงจังหวะนี้บางท่านอาจจะมีแนวโน้มในงานทางไกลก็ได้หรือในแบบว่างานไกลบ้านได้นะคะของชาวมังกรเองส่วนชาวมังกรค่ะนะคะช่วงนี้การสื่อสารนักค้านักขายนะคะพวกค้าขายออนไลน์อย่างเงี้ยการเงินจะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นส่วนช่วงนี้ค่ะนะคะชาวมังกรเองบางท่านงานก็จะผันผวนนะบางท่านก็จะมีการเปลี่ยนงานย้ายงานออกงานได้เหมือนกันนะคะเพื่อโอกาสอะไรใหม่ๆของคุณเองส่วน ในเรื่องของการเงินค่ะในเรื่องของการเงินหลายๆท่านจะมีโอกาสรับทรัพย์บางท่านก็จะมีโอกาสมีโชคเงินก้อนใหญ่บางท่านจะมีในเรื่องเกี่ยวข้องกับ บ้านที่ทางอสังหานะคะตรงนี้ด้วยหรือการที่ว่าคุณอาจจะทำธุรกิจอะไรร่วมกันกับเครือญาติอันนั้นก็ส่วนหนึ่งแต่การทำธุรกิจร่วมกันกับเครือญาติบางทีก็ระวังปัญหาไว้บ้าง ส่วนชาวมังกรเองนะคะใครจะซื้อจะขายบ้านด้วยเช่นกันนะคะในช่วงจังหวะนี้เอาเรื่องเด่นๆนะคะแล้วก็บางทีก็อาจจะหมายถึงงานธุรกิจของคุณเองการค้าการขายของคุณเองนะคะในเรื่องของแหล่งเงินของคุณนั้นนะมันมีโอกาสในเรื่องของแหล่งเงินอยู่แล้วส่วน ช่วงนี้ จะมีเหตุค่าใช้จ่ายเยอะพอสมควรไปเกี่ยวข้องกับบ้านและเครือญาติและที่สำคัญ สุขภาพร่างกายค่ะ นะคะสุขภาพร่างกายเครือญาติคนใกล้ตัวทั้งนั้นเลยนะคะหรืออาจจะเป็นตัวคุณด้วยเช่นกัน นะคะในเรื่องของสุขภาพร่างกายที่ต้องไปกลับไปตรวจเช็คกลับไปรักษาด้วยนะคะส่วนช่วงนี้บางทีบางบ้านอาจจะมีแนวโน้มอยากจะทำบุญบ้านก็ได้ นะคะตรงนี้ก็มีส่วนหนึ่งหรือบางท่านก็อาจจะมีโชคกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านก็ได้ด้วยเช่นกัน นะของชาวมังกร นะคะแล้วก็ในเรื่องของ ชาวมังกรทีนี้เรามาดูกันนะ ว่าชีวิตของคุณจะเป็นยังไงบ้างคู่รักครอบครัวค่ะคู่รักครอบครัวอาจจะมีเหตุการณ์ไกลบ้านหรือจะจัดการเอกสารอะไรที่ไปเกี่ยวข้องกับบ้านและคู่รักครอบครัวก็คือเครือญาติเลยในเรื่องของปัญหาสุขภาพร่างกาย นะคะแล้วก็ การทำธุรกรรมเอกสารบางทีก็ระวังด้วยนิดนึงนะคะธุรกรรมเอกสารไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินสินทรัพย์หรือจะมีการค่าใช้จ่ายการปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงบ้านค่าใช้จ่ายในเรื่องของรถยนต์ยานพาหนะได้ทั้งนั้นค่าใช้จ่ายเครื่องมือสื่อสารได้หมดเลยนะคะตรงนี้ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าชาวมังกรค่ะจะเป็นยังไงบ้าง ช่วงที่จังหวะดาวเกตอยู่ตรงนี้มีเรื่องดีนะคะแต่เรื่องควรระวังก็ต้องมีบ้างนะคะเรื่องควรระวังของคุณอะ มังกรโชคใหญ่มาแล้วมีโอกาสรับทรัพย์มีโอกาสได้เงินก้อนหรือหมายถึงการเสียเงินก้อน นะอาจจะหมายถึงการเสียเงินก้อน จะมองแบบนี้มากกว่า จะมองว่าไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรนะคะคุณจะมีโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตหรือแหล่งรายได้ใหม่ๆโอกาสอะไรใหม่ๆช่องทางแหล่งรายได้ใหม่ๆนะคะตรงนี้ด้วยและรวมไปถึงแหล่งทำกินใหม่ๆด้วยเช่นกันนะคะคุณอยากจะเปิดตัวเปิดธุรกิจอะไรใหม่ๆก็จะมีแนวโน้มเปิดตัวเปิดธุรกิจใหม่ๆบางท่านจะมีโชคไปเกี่ยวข้องกับบ้านซื้อขายบ้านได้ได้ทรัพย์ได้สินได้ทรัพย์เก่าได้นะคะหรือจะทำอะไรร่วมกันกับเครือญาติล่ะ น่าจะเป็นเรื่องดีนะคะถ้าเท่าที่เห็นตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องดีแต่ก็ระวังในเรื่องของคำพูดการสื่อสารกันบ้างก็แล้วกัน ส่วน ชาวมังกรเองใครรองานใหม่น่าจะมีข่าวดีในเรื่องของการรองานใหม่ นะคะข่าวดีของคุณเองหรือ สัญญาว่าจ้างงานได้นะสัญญาว่าจ้างงานใครทำงานที่ไปเกี่ยวข้องทางไกลต่างถิ่นแดนไกลทั้งประเภทธุรกิจและงานที่ต้องไปไกลก็จะมีโอกาสด้วยรวมไปจนถึงงานที่แบบว่าคุณรอคอยในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานได้ไม่ได้งานที่ไปเกี่ยวข้องอะไรงานที่ไปเกี่ยวข้องพวกการเงินอันนั้นก็มีส่วนด้วยนะคะบางทีคุณอาจจะต้องตัดสินใจหรือช่วงนี้คุณอาจจะโลเลจริตตัวเองก็ได้ว่า คุณจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าหรือบางทีอาจจะตัดสินใจปรับเปลี่ยนภายในองค์กรได้ไหมอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะคะส่วนช่วงนี้ค่ะ ชาวมังกรบางทีก็อาจจะมีความรู้สึกถึงการแบบว่า ค่าใช้จ่ายการลงทุนด้วยนะคะในช่วงจังหวะนี้ใครที่ต้องการลงทุนใครที่ต้องการขยับขยายธุรกิจของตัวเองมันคือค่าใช้จ่ายการลงทุนในเรื่องของงานระวังปัญหาความอึดอัดคับข้องใจบ้าง อึดอัดกับผู้หลักผู้ใหญ่บ้างนะคะผู้ใหญ่ที่ส่งมอบงานอะไรให้กับคุณก็ว่ากันไปอันนั้นคือความอึดอัดนะคะส่วนช่วงนี้บางเคสจะมีในเรื่องของการอยากจะจัดการเคลียร์หนี้เคลียร์สินตัวเองอยู่นะ บางท่านเนี่ยใครมีความประสงค์อยากจะไปไกลเลย บางทีก็อาจจะหมายถึง การไกลบ้านชีพจรลงเท้าหรือแม้แต่การตัดสินใจของคุณเองด้วยของชาวมังกร ชาวมังกรจะได้ผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะเข้ามาส่งเสริมนะคะในเรื่องของงานการค้าการติดต่อต่างๆช่วงนี้นะคะต้องบอกว่าการค้าการติดต่อการขายของคุณรายได้ของคุณเกิดขึ้น นะคะงานที่ไปเกี่ยวข้องกับพวกค้าขายซื้อของขาย ซื้อมาขายไปอะไรแบบนั้นก็ยังได้นะคะหรือคุณอาจจะอยากจะเปิดธุรกิจหรืออยากจะทำธุรกิจหรืออยากจะค้าขายของไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายอันนี้ก็ดีค่ะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งด้วยส่วนสำหรับในเรื่องของคู่รักคู่รักครอบครัวค่ะคู่รักครอบครัวจะมีโชคร่วมกันจะมีโอกาสอะไรร่วมกันธุรกิจนะคะแหล่งทำกินได้หมดนะการจัดการในเรื่องของทรัพย์สินสินทรัพย์และหมายถึงการได้รับทรัพย์จับเงินก้อนด้วยนะของคู่รักครอบครัวเนี่ยส่วน ระวังคนใกล้ตัวในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะตรงนี้ด้วยส่วนสำหรับ คนที่มีปัญหาความรัก คนที่มีปัญหาความรักเนี่ยจะมองแค่ว่า บางครั้งบางคราว อาจจะมีในเรื่องของ การผิดใจกันบ้างในเรื่องของคำพูดนะคะหรือเปล่าอันนั้นส่วนหนึ่ง หรืออารมณ์ประมาณว่า จะมองว่ามีใครปกปิดปิดบังซ่อนเร้นก็ส่วนหนึ่งหรืออารมณ์ประมาณว่าคนของคุณเขาช่วงนี้เขาไม่ค่อยจะสนใจ ในเรื่องของ ความรักสนใจแต่งานอันนี้ก็ส่วนหนึ่งด้วยนะคะ ส่วนสำหรับชาวโสดมีโอกาสได้พบนะคะทางเลือกใหม่เนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นอาจจะมาในเชิงลักษณะคนทำธุรกิจได้หรืออาจจะมาในเชิงลักษณะอาจจะเป็นในเรื่องของคู่ค้าคู่เจรจาคู่หุ้นส่วนได้เข้ามาส่งเสริมคนมีตำหนิได้ นะคะตรงนี้คนโปรไฟล์ได้เหมือนกันคนมีตำหนิก็ได้คนโปรไฟล์ก็ได้นะคะตรงนี้ด้วยและบางท่านก็อาจจะหมายถึงการได้พบในเชิงลักษณะคนไกลก็ได้ไหมหรือเป็นในเรื่องของเพื่อนร่วมงานล่ะ อันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันในเรื่องของความรักเด่นๆแล้วก็คือโชคมา เงินก้อนมาทรัพย์สินใหญ่ๆมานะคะหรือใครจะจัดการซื้อขายบ้านรถอะไรแบบนั้นก็มีโอกาสด้วยเช่นกัน ทีนี้เรามาดูกันนะคะงานระวังการผันผวนไว้บ้าง ระวังการปรับระวังการเปลี่ยนแปลงไว้บ้างก็ดีนะคะแต่บางท่านเชื่อว่าคุณกำลังจะมีโอกาสได้กำลังตัดสินใจงานใหม่ๆทางเลือกใหม่ๆหรือการลงทุนธุรกิจอะไรใหม่ๆของคุณเองนะคะ อ่ะทีนี้มาดูกัน ชาวมังกร ดาวเล็งงานก็ไปกระตุ้นงานนะคะดาวเกตก็ไปกระตุ้นมันมี2อย่างก็คืองานของคุณการเจรจาของคุณการทำงานของคุณมีความสำเร็จแต่บางท่านก็กำลังจะตัดสินใจการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเพราะบางท่านรู้สึกถึงความอึดอัดรู้สึกถึงปัญหาในสายงานด้วย ชีพจรรองเท้าค่ะช่วงนี้ ชาวมกรหลายๆท่านอาจจะมีแนวโน้มมากๆเลยธุรกิจที่ต้องไปติดต่อกับผู้คนคนไกลคนต่างเชื้อชาติคนต่างศาสนาคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะถ้าจะเป็นงานธุรกิจที่ไปเกี่ยวข้องกับทางไกลเนี่ย คุณกำลังจะมีโอกาสประสบความสำเร็จคุณกำลังจะมีโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นแล้วหลายๆท่านกำลังจะตัดสินใจการเปลี่ยนแปลงงานครั้งสำคัญในชีวิตก็มีก็คือการเปลี่ยนครั้งใหญ่เลยนะคะของคุณเองด้วยใครที่ทำงานที่ไปเกี่ยวข้องอะไรอสังหา นะงานที่ไปเกี่ยวข้องอสังหาก็ระวังนิดนึงปัญหาหรืออารมณ์ประมาณว่า พยายามเร่งสร้างก็ได้ นะคะพยายามเร่งสร้างพยายามเร่งขายอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ได้หมดนะคะตรงนี้ด้วย นอกนั้นก็คือคนที่ต้องไปไกลบ้านค่ะนะคะหลายๆท่านจะมีแนวโน้มการไปไกลบ้าน หรือธุรกิจ นะคะซื้อมาขายไปนำเข้าส่งออกอะไรแบบนั้นใครที่ต้องไปวิ่งเต้นไปเสนอโครงการเสนอโปรเจกต์จะมีโอกาส ความสำเร็จเกิดถ้าคุณต้องวิ่งเต้นต้องเสนอ อะไรต่างๆแล้วก็ช่วงนี้งานบางท่านจะมีการเคลียร์ปัญหา เอกสารมีปัญหาสุมอยู่เต็มโต๊ะเลยก็ได้นะคะมีงานเต็มโต๊ะเลยต้องรีบเร่งต้องเคลียร์ต้องสะสางเงี้ยผู้ใหญ่มอบหมายงานให้ต้องรีบเร่งอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นชั่วโมงเร่งด่วนของคุณอะไรอย่างนั้นก็ได้หรืออาจจะระวังมีปัญหา ในเรื่องของเอกสารอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันผิดพลาด คนอื่นอาจจะทำผิดพลาดแล้วคุณต้องไปแก้ไขอันนั้นก็ส่วนหนึ่งปัญหาเฉพาะหน้าปัญหาปุบปับที่มันเกิดขึ้นแต่การแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก็สามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีเช่นกัน นะคะของคุณเองแต่มันรู้สึกว่ามันเหนื่อยหรือบางท่านรู้สึกว่าตัวเองไม่มีเวลาพักเลยผู้ใหญ่มอบแต่งานมอบแต่งานมอบแต่งานงานหนักมากๆงานต้องรีบเร่งอีกแข่งกับเวลาอีกอะไรแบบนี้บางท่านก็จะตัดสินใจอยู่ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานนะคะตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่ง นอกนั้นก็คือพ่อค้าแม่ขายนะคะนักขายหรือพวกทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับอาชีพปรับแก้ปรับขายงานอยู่เบื้องหลัง งานแพทย์งานหมออย่างเงี้ยอันเนี้ยจะมีความก้าวหน้ามีความสำเร็จที่ดีมากๆค่ะของคุณเองนะคะหรือคุณอาจจะอยากจะค้าขายของบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะที่ไปเกี่ยวข้องกับสินค้า บำรุงรักษาอะไรอย่างนั้นก็มีโอกาสนะคะก็มีโอกาสส่วน ใครทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับ เบื้องหลัง หรือที่ปรึกษาเบื้องหลัง หรือตอนนี้คุณอยากจะได้ที่ปรึกษา ก็จะมีโอกาสมีใครเข้ามาช่วยคุณนะคะคุณอยากจะปรึกษาอะไรใครอย่างเงี้ยก็จะมีโอกาสมีใครเข้ามาช่วยคุณด้วยแต่รู้สึกว่าเรื่องใหญ่เลยของชาวมังกรต่อไปนี้คุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานบทบาทในการทำงานของคุณเองนะคะ ธุรกิจเป็นไปได้ด้วยดีค่ะการตกลงการเจรจาของคุณนะคะในช่วงนี้เป็นไปได้ด้วยดีมากๆโอเคนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินบ้างแล้วการงานน่าจะมีข่าวดีแล้วล่ะใครคาดหวังอะไรอยู่อะ คาดหวังบางท่านก็คาดหวังนะคาดหวังในเรื่องของสัญญาว่าจ้างอะไรก็ว่ากันไปนะคะบางท่านก็คาดหวังตรงนี้ด้วย บางท่านอยากจะได้บริวารลูกน้องใหม่ก็จะมีโอกาสได้ลูกน้องบริวารใหม่ด้วย เข้ามาส่งเสริม แต่บางทีเจอลูกน้องบริวาร หรือเปล่าที่เป็นปัญหาด้วยหรือเปล่าอันนั้นก็ส่วนหนึ่ง มาดูกัน ในเรื่องของการเงินค่ะ <coughs> มาดูว่าการเงินเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ระวังเขตค่าใช้จ่ายการเงินนะ แต่ถ้าค่าใช้จ่ายการเงิน มันจะเป็นไปในเรื่องของการเคลียร์หนี้เคลียร์สินของคุณด้วยหรือเปล่านั้นหนึ่งส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินแบบไหนก็ตามหนี้บัตรเครดิตหนี้ บ้านรถอะไรอย่างนั้นน่ะนะเงินจะไปแล้วก็บางทีนะคะในเรื่องของการเงินการทอง ก็อาจจะมีเหตุค่าใช้จ่ายที่เป็นภาระรับผิดชอบของคุณด้วยภาระค่าใช้จ่ายรอบด้านไปหมดเลยค่ะแต่ยังโชคดีตรงที่ว่าคุณมีช่องทางแหล่งรายได้เข้ามาหมุนเวียน นะคะอันนี้คือความโชคดีของคุณหรืองานประจำอาชีพหลักๆเงินเข้ามาเอาได้มาต้องมีเหตุจ่ายแต่คุณก็ยังมีเงินช่องทางอื่นเข้ามาหมุนเวียนอยู่ดีนะคะในช่วงนี้ของชาวมังกรแล้วก็บางท่านช่วงนี้มังกรอาจจะมีโชคด้วยนะคะเด่นๆเลยก็คือโชคบ้านโชคทรัพย์สินจะซื้อจะขายบ้านได้จะยื่นสินเชื่อก็ได้รวมไปถึงแหล่งทำกินหรือโชคตรงนี้เลขที่บ้านเลขที่รถเลขที่อายุ นะคะได้ทั้งนั้นอันนั้นก็เรียกว่าโชคเดี๋ยวค่อยไปว่ากันในตำแหน่งโชค ส่วนใครที่ต้องไปติดต่อวิ่งเต้นตกลงหรือใครรอเงินอะไรเก่าๆอันนี้คุณมีสิทธิ์มีโอกาสได้เงินเก่าๆเงินเก่าๆที่คุณลงเอาไว้นานมากแล้วก็ได้นะคะตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ใครทำอาชีพที่ไปเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลเทคโนโลยีต่างๆการค้าการขายการติดต่อต่างๆบนโลกโซเชียลบนโลกออนไลน์อย่างเงี้ย ช่วงนี้จะมีโอกาสในเรื่องของการได้ connection ได้ connection เข้ามาส่งเสริมเพราะงานของคุณเด่นอยู่แล้วเงินมันมาจากงานค่ะนะเงินมาจากงานทั้งนั้นเลย แล้วก็ ใคร ที่บางทีอาจจะหมายถึงงานที่ไปเกี่ยวข้องกับทางไกล นะคะงานทางไกลงานต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย ต่างๆมันก็นำพาโอกาสนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือความหมายของการเงินของคุณตอนนี้มันหมายถึงว่าที่คุณเหนื่อยที่คุณลงมือลงแรงทำมาที่คุณทำมาทั้งหลายแหละเงินของคุณค่ะตอนนี้มันอยู่ในช่วงของโอกาสความสำเร็จการเงินบางทีก็อาจจะหมายถึงการเงินไปกับการทำที่ทำกินใหม่ก็ยังได้นะของคุณเองนะคะหรือเงินของคุณจะมีความมั่นคงความเจริญความก้าวหน้างานแหล่งงานใหม่ได้เหมือนกัน มาดูในตำแหน่งของโชคค่ะ มาก่อน เป็นยังไงบ้างโชคของคุณ โชคเลยนะคะ มาดูซิมกรจะจัดการอะไรที่มันไปเกี่ยวข้องกับเอกสารล่ะ รู้สึกว่าคุณจะต้องมีการจัดการอะไรสักอย่างที่ไปเกี่ยวข้องกับเอกสาร นะคะรวมไปจนถึงคำว่าเอกสารตรงนี้มันเป็นเอกสารทรัพย์สินสินทรัพย์ได้นะคะ แล้วก็ชาวมังกรช่วงนี้หลายๆท่านก็อาจจะกำลังมีโอกาสอะไรที่ดีๆเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินก็ได้บางท่านได้ของมีค่าของเก่าของแก่ของสะสม ได้หมดทั้งนั้นนะคะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งด้วย หรือคุณจะมีโชคทางการเงินมาจากของมีค่าจริงๆอ่ะ อันนั้นก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็ช่วงนี้ บางทีก็อาจจะมีเหตุค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับอะไรการเริ่มต้นการได้แหล่งทำกินอันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะคะส่วนคนที่ทำงานหาเงินอยู่แล้วการลงมือลงแรงของคุณเองอยู่แล้วช่วงนี้การเงินของคุณดีค่ะนะคะต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้การเงินดีการเงินมีรายได้เข้ามาหมุนเวียนที่ดีนะคะแต่การเงินจะต้องมีเหตุค่าใช้จ่ายออกไปอันนี้คือปัญหาละค่าใช้จ่าย นะคะการเงินบางท่านได้มาจากตำแหน่งหน้าที่การงาน นะคะตรงนี้ด้วย แล้วก็ ค่าใช้จ่ายตรงนี้น่าจะเป็นค่าใช้จ่ายกับบริวาร บางท่านก็มีบริวารลูกหลานน้องชายน้องสาวอะไรก็ว่ากันไปน้องแม่น้องพ่ออะไรก็ว่ากันไปเขาเรียกว่าบริวาร นะคะตรงนี้แล้วก็จะมีเหตุค่าใช้จ่ายที่ไปเกี่ยวข้องกับ เรียกว่าการไปปรึกษาหารือแพทย์ด้วย นะคะก็หมายถึงสุขภาพ ส่วนช่วงนี้ มกรค่ะ บางท่านจะมีแนวโน้มในเรื่องของการเดินทาง นะคะชีพจรลงเท้า นะคะบางท่านได้เดินทางไปเกี่ยวข้องกับ การกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันนั้นก็เป็นโชคได้ ก็เชื่อว่าช่วงนี้คุณก็อาจจะมีโชคนะคะโชคอะไรแปลกๆก็ได้โชคเงิน ออนไลน์ก็ได้ได้ของคุณทั้งนั้นเลยเขาเรียกว่าโชคนะคะตรงนี้ด้วยนะ โอเค จากการค้าจากธุรกิจต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยได้ทั้งนั้นธุรกิจทางไกล แล้วก็ บางท่านก็ได้เงินอะไรเก่าๆ หรือบางท่านจะต้องมีเหตุค่าใช้จ่ายการเงินไปเกี่ยวข้องอะไรเอ่ย ประกันรถประกันสุขภาพอะไรอย่างนั้นมีเหตุค่าใช้จ่ายตรงนี้ด้วยแต่บางท่านก็จะมีโชคทางการเงินมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยส่งเสริมอยู่เบื้องหลัง สุขภาพระวังมากๆเลยคนในบ้านคนในครอบครัวหรือตรงนี้ จะบอกว่าคุณอาจจะไม่มีค่าใช้จ่ายสุขภาพแต่คุณอาชีพพวกนี้ ได้อาชีพที่ปรึกษาเบื้องหลังนะคะอาชีพ ระดับสูงอาชีพแพทย์อาชีพหมออะไรอย่างเงี้ยได้หมดอาชีพที่ปรึกษาอาชีพทนายอย่างเงี้ยเงินจะมีความมั่นคง นะคะของคุณเองสุขภาพร่างกายระวังนิดนึงนะคะคือคนใกล้ตัวนะคะ ระวังนิดนึงค่ะเครือญาติด้วยค่ะ ถ้าเป็นปัญหาสุขภาพหรือตัวเองจะต้องกลับไปตรวจเช็คอะไรหรือเปล่าของตัวเองเป็นอะไรในตัวเองหรือเปล่า โรค แปลกๆอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือสุขภาพที่มันเป็นมาเนี่ยมันก็น่าจะถึงเวลาที่ต้องกลับไปตรวจเช็คแล้วมันอาจจะต้องถึงเวลา บางเคสต้องถึงเวลารักษาด้วย นะคะไปตรวจเช็คดูซิ บางท่านนะคะ อะไรงอกๆเงยๆในร่างกาย ผู้หญิงด้วยนะคะผู้ชายด้วยก็ต้องไปตรวจเช็คค่ะ นะคะตรงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายการเงินตรงนั้นนะ โอเค นอกนั้นก็ ใครอยากไกลบ้านมีแนวโน้มได้ไกลบ้านเพราะบางท่านจะตัดสินใจไกลบ้านนะคะ สุขภาพระวังนิดนึง หรือใครแบบว่าถึงเวลาแล้วจะได้จบตรวจเช็คก็ได้จบรักษาก็ได้จบแต่ถ้าบอกว่ามีอะไรงอกๆเงยๆไหมอ่ะไปตรวจดูถ้าไม่ใช่คุณก็คือคนใกล้ตัวคุณนี่แหละ สุขภาพร่างกายของคนใกล้ตัว ช่วงนี้อยากจะเดินทางเที่ยวไหมอยากจะไปพักผ่อนอยากจะไปรีแลกซ์หรือเปล่าอันนี้ก็ส่วนหนึ่งด้วย เพราะบางท่านก็ทำงานหนักเยอะมาก นะคะแต่รู้สึกว่าจะมีเกณฑ์การเดินทางอยู่นะ ครอบครัวเป็นยังไงบ้างมาดูกันนะคะ ครอบครัว ใครรอซื้อขายที่ทางที่ดิน ใครอยากจะมีที่ทำกินใหม่ ครอบครัวระวังมากๆเลยอะ ปัญหาตรงนี้มันจะมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นให้คุณได้ทำการแก้ไขเฉพาะหน้าด้วยหรือต้องเร่งแก้ไขด้วย นะคะ หรือมีอะไรที่คุณจะต้องเร่งจัดการเร่งเคลียร์เร่งสะสางด้วยภายในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม รวมไปจนถึงเรื่องของ เงินเงินทองทองทรัพย์สินสินทรัพย์ทั้งนั้น แล้วก็ใครอยากเปลี่ยนงานมีโอกาสได้เปลี่ยนค่ะในเรื่องของงาน นะจะมีโอกาสได้เปลี่ยนจะมีโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นได้ connection ได้เครือข่ายเข้ามาส่งเสริมด้วยนะคะตรงนี้แล้วก็มังกรบางทีก็ อาจจะมีในเรื่องของความวุ่นวายบ้างไปเกี่ยวข้องกับบริวาร นะคะบางท่านก็จะมีความวุ่นวายไปเกี่ยวข้องกับบริวารค่ะ บริวารตรงที่นี้อาจจะเป็นลูกน้องบริวาร เด่นคือสุขภาพทั้งนั้นเลย นะคะเด่นคือสุขภาพ แล้วก็ ช่วงนี้ไม่แน่บางท่านก็อาจจะมีโชคเซนส์แรง ด้วยนะคะเซนส์แรงด้วยบางทีก็จะมีโชคได้เหมือนกัน สุขภาพค่ะ ระวังผู้ใหญ่ นะคะระวังผู้ใหญ่ระวังตัวเอง นะคะมกร ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรักที่อยู่ร่วมกันมาระวังนิดนึงการผิดใจกันการไม่เข้าใจกันการมีอารมณ์ ต่อกันอารมณ์คือปากเสียงนะคะคำพูดอะไรอย่างนั้นอ่ะก็ระวังสักหน่อยหนึ่งนะระวังสักหน่อยหนึ่งแล้วก็ในหลายคู่อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกัน ความรักที่มันปกปิดปิดบังอ่ะแล้วก็บางคู่จะมีเรื่องบางคู่ที่อยู่กินกันก็หมายถึงอาจจะมีในเรื่องนิตินัยนิติกรรมด้วย นะคะผลประโยชน์อะไรที่ต้องเคลียร์กันสะสางกันอ่ะมันมีอยู่แล้ว ของชาวมังกรนะ โอเคคุณอาจจะไปรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างว่าอยู่ดีเขามีอะไรปกปิดปิดบังซ่อนเร้นอ่ะหรือเขารับรู้ก็ได้คุณอาจจะมีอะไรปกปิดกับเขาก็ได้ นะคะตรงนี้มันปฏิเสธกันไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบว่าโอ้โห นะคะแบบว่าความลับเก็บเงียบก็ตามอย่างเงี้ย ก็ชื่อว่าปฏิเสธไม่ได้นะเพราะเรื่องมันเกิดแล้ว โอเคชาวมังกร หลายท่านอะร่วมสร้างกันมานะคะบางท่านก็เจอปัญหาต่อกัน นะบางท่านก็ยังทนอยู่ทนเพราะบางท่านต้องใช้ชีวิตร่วมกัน มันก็ถ้าต้องใช้ชีวิตร่วมกันบางทีอะไรหนักนิดเบาหน่อยก็อยากเป็นอารมณ์ใส่กันเท่านั้นเอง นะคะบางทีเขาอาจจะมีอะไรหรือเขาอาจจะทำงานนอกบ้านหรือเขาอาจจะต้องไปทำงานพบปะผู้คนคุณอาจจะต้องทำงานไปพบปะผู้คนบางทีมันก็ต้องอาจจะมีบ้างแหละนะคะอะไรอย่างนั้นน่ะ ก็เราก็หนักนิดเบาหน่อยเราก็ต้องคุยกันดีๆแต่บางเคสก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าก็มีโอกาสเหมือนกัน ก็มีโอกาสเหมือนกันที่ จะมองว่า ได้ปรับความเข้าใจ แต่ตรงนี้มันก็น่าจะ ขอดูก่อนนะคะ มันก็ยังไม่มีอะไรที่แบบว่าทำให้รู้สึกถึงความมั่นใจดีกว่าก็ยังมีความระแวงต่อกันอยู่ดีในช่วงนี้ เดี๋ยวเรามาดูชาวโสดกันค่ะ ชาวโสดมกรจะเป็นยังไงบ้าง ชาวโสด โอ้โห มกร ใครพวกทำอาชีพพวก อาชีพบางอาชีพอาชีพการเดินทาง อาชีพพวกแพทย์หมออาชีพสายลุยๆหรืออะไรก็ได้อย่างนี้ดีกว่าอย่าเรียกว่าอาชีพเลยคุณกำลังจะมีโอกาสในการเริ่มต้นความรัก ชาวโสดมีโอกาสได้พบรักและก็บางท่านพบรักจากการเดินทางบางท่านพบคนไกลด้วยแต่บางทีก็อาจจะหมายถึงคุณก็ได้ที่คุณไปนึกถึงอะไรเก่าๆก็มีเช่นกัน นะคะ บางท่านอยู่ดีไปนึกถึงอะไรเก่าๆและบางท่านก็มีเหตุเซอร์ไพรส์ ด้วยเหตุเซอร์ไพรส์หมายถึงคนที่คุณคุยอยู่คบอยู่หรือเขามาจีบคุณหรือคุณไปจีบเขาอยู่ดีๆก็ไปรับรู้นั่นเขาเรียกเหตุเซอร์ไพรส์ นะคะอยู่ดีก็ไปรับรู้ด้วยก็มีค่ะนะคะของชาวมังกร ก็ระวังคนมีเจ้าของ นะระวังคนมีเจ้าของช่วงเนี้ย หรือเขามีอะไรที่แบบว่า ความลับกับคุณหรือเปล่าอะไรแบบนี้ด้วยนะเพราะบางท่านแบบว่ามีการคุยกันมาแป๊บนึงแล้วเพิ่งไปรับรู้อะไรอย่างนั้น นะคะแล้วก็บางเคสก็อาจจะมีโอกาสในเรื่องของรักทางไกลรักคนต่างเชื้อชาติต่างศาสนารักใหม่เข้ามาได้ทั้งคนมีตำหนิและเด็กได้หมดนะคะตรงนี้ได้หมดทั้งนั้นเลย จากสังคมวงงานของคุณค่ะจากการติดต่อ สังคมของคุณเองนี่แหละความรักจะเข้ามานะคะของชาวมังกร แล้วก็บางเคสต้องบอกกันนะคะชาวโสดที่คุยกันมาที่แบบว่าผ่านทุกข์ผ่านร้อนผ่านหนาว ก็มีแนวโน้มเหมือนกันที่จะต้องกลับมา ก็มีแนวโน้มที่จะต้องคุยกัน นะคะว่าความรักตรงนี้เราต้องชัดเจนกันไประดับไหนและ อะไรแบบนั้นด้วยนะคะแต่บางท่านก็รู้สึกได้พอคุยไปคุยมา ทำไมไม่มีความพร้อมต่อกันเลยอะไรอย่างนั้น นะไม่ชัดเจนต่อกันเลยอันนั้นก็อีกหนึ่งเรื่อง เพราะมันมีทั้งดีและไม่ดีเลยค่ะไพ่ออกมาเนี่ย มีเข้ามาบางทีก็อาจจะไม่ได้ดังใจก็ได้ที่รักก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะโอเคเร็ววันนี้ชาวมังกรคุณกำลังจะมีโอกาสได้พบรักพบเจอคู่พรหมลิขิตคู่เก่าคู่แก่อ่ะตอบแบบนี้ นะคะเขาเรียกว่าคู่พรหมลิขิตถ้าแบบนี้เขาเรียกคู่เก่าคู่แก่ได้คู่คนไกลได้ คนโปรไฟล์ได้ นะคะคนโปรไฟล์ก็ได้ก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะ คะน่าจะเป็นเรื่องดีค่ะนะคะมีคนมาจีบคุณอยู่ค่ะ แต่ก็ต้องให้ดูไว้ก่อนคุยกันไปเรื่อยๆก่อนที่จะเชื่อมั่น นะคะ แล้วก็บางเคสต้องบอกก่อนว่าอาจจะมีในเรื่องข้อตกลงด้วยแต่บางท่าน จะเป็นเชิงในว่า มีเข้ามาก็จริงแต่เราก็อาจจะต้องเลือกคบนะเลือกคบเลือกคุย พอบางท่านก็เลือกยากเหมือนกัน อ่ะมาดูบทสรุปค่ะชาวมังกรค่ะดาวเกตอยู่ตรงนี้ค่ะชาวมังกรรู้สึกว่าจะเด่นอย่างเดียวเองเลยโชคค่ะนะโชคงานโอกาสงาน นะโชคไปเกี่ยวข้องทรัพย์สินสินทรัพย์ งานความมั่นคงเกิดขึ้น งานยังไงก็ต้องเด่นอยู่แล้วเพราะดาวเกตมากระตุ้นงานค่ะนะคะใครทำงานทางไกลก็ตามงานค้าขายงานสื่องานเทคโนโลยี งาน ที่ปรึกษาก็ได้นะคะงานแพทย์งานหมองานอะไรอย่างเงี้ยได้หมดทุกประเภทนะคะของคุณเองเนี่ยงานและบางท่าน กำลังจะตัดสินใจปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานเช่นกันนะคะบางท่านกำลังตัดสินใจอยู่ ส่วน การเงิน มีเหตุค่าใช้จ่ายนะเงินนะมีเข้ามานะคะอันนั้นชี้แจงไปแล้วเงินของคุณน่ะรายได้ของคุณที่มั่นคงมีโชคทางการเงินแต่เงินจะต้องมีเหตุค่าใช้จ่าย เงินผันผวนได้เหมือนกัน บางท่านจ่ายในไปเกี่ยวข้องกับบ้านนะคะบางท่านจ่ายไปเกี่ยวข้องกับเครือญาติบางท่านจะมีปัญหาสุขภาพร่างกายของเครือญาติด้วย นะคะตรงนี้ด้วยนะโอเคน่าจะประมาณนี้ค่ะนะคะของชาวมังกรเพราะดาวเกตเนี่ยเข้ามากระตุ้นตรงนี้ กระตุ้นในเรื่องของงาน นะคะกระตุ้นในเรื่องของบ้านกระตุ้นในเรื่องของแหล่งทำกิน นะคะกระตุ้นในเรื่องของเครือญาติได้หมดแล้วก็อะไรอีกเงินค่ะนะกระตุ้นเงินนะคะกระตุ้นเงินเพราะดาวเกตเขาโยกถึงคุณด้วยนะคะโยกถึงคุณด้วยโอเคน่าจะประมาณนี้นะคะใครสายมูเตลู อยากจะเดินทางไปกราบไหว้ขอพรไหม มีโอกาสนะใครที่รอคอยใครที่พยายามอยากจะยื่นสินเชื่อก็ได้หรือพยายามอยากจะปิดหนี้ตัวเองก็ได้ก็น่าจะมีโอกาสที่ดีช่วงนี้เดินทางค่ะมีเกณฑ์การเดินทาง นะมีเกณฑ์การเดินทางด้วยบางท่านก็แบบว่าไกลบ้าน นะรวมไปถึงบางท่านใครที่เคยอยู่ไกลบ้านก็อาจจะเดินทางได้พบปะพบญาติอะไรอย่างนั้นก็ว่ากันนะคะมีเกณฑ์การเดินทางไกลและที่สำคัญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านบางท่านได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านแต่บางท่านได้โชคกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้าน อันนี้ส่วนหนึ่งบางท่านอยากจะทำบุญบ้านอันนี้คือเรื่องดีเพราะดาวเกตสถิตพันธุถ้าคุณต้องการทำบุญบ้านทำบุญที่ทำกินก็ได้หรือเปิดร้านถึงเวลาเลิกงามยามดีอยากจะเปิดร้านก็มีโอกาส นะของชาวมังกร น่าจะประมาณนี้นะคะของชาวมังกรเองชาวมังกรช่วงนี้จังหวะขาขึ้นอยู่แล้วของคุณเองอะอะไรดีๆมันก็กำลังจะเกิดขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าแค่ว่าระวังอย่างเดียว เพราะว่าสุขภาพมันจะมาไม่คุณก็คือ คนใกล้ตัวคุณนะคะไม่คุณก็คือคนใกล้ตัวคุณนี่แหละก็น่าจะประมาณนี้นะคะขอให้ทุกท่านสุขสมหวังสมปรารถนาโดยเฉพาะเงินค่ะรู้สึกว่าคุณกำลังจะมีโชคทางการเงินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมากๆค่ะสวัสดีค่ะ